เรื่องของภาษีที่ทรัมป์ตั้งขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนให้ความสําคัญกับการปรับตัวอย่ารีบตื่นเต้นบางอย่างมันมีประโยชน์ภาษาอังกฤษมันมีประโยคหนึ่งคือ blessing in disguise เขาเรียกว่าของดีที่ซ่อนเร้นคือมันมากเหมือนข่าวร้ายอ่ะ แต่มืนักคิดอกทีิดีนน่ว่าภาษีจากต่างชาติเนี่ยเป็นตัวทําให้เราทําลายการผูกขาดในประเทศไทยได้มาตลอดเลยตอนนี้อเมริกากำลังบังคับว่าเขาไม่ได้อยากได้เงินภาษีนะเขาอยากให้ซื้อของเขามากขึ้นถ้าเกิดเราบอกเข้าพโพดเนี่ยดีที่โอกาสเอาเข้ามาเลยแต่เราซื้อเพิ่มแล้วเรามาเพิ่มมูลค่าได้เพราะเข้าพโพดที่ซื้อมามาแปลงเป็นหารสัตว์กลายเป็นปศุสัตว์กลายเป็นสินค้าทั้งขายเป็นเนื้อทั้งขายเป็น process ที่ได้ราคาสูงกว่าเพราะฉะนั้นสรุปแล้วไทยในโลกเนี่ยก็คือประเทศที่มีความสามารถในการเอาต คนไทยชอบสภาวะที่เราสามารถจะม้วนตัวออกจากสถานการณ์ได้เป็นคนเก่งในการที่จะหาทางเลือกในขณะที่ชีวิตไม่มีทางเลือกอรไรที่ว่าแน่ๆเนี่ยมาเจอภาวะไร้อุดมการของเมืองไทยในแพร่หมดเพราะมันจับไม่อยู่ประเทศไทยก็เลี้ยงตัวอยู่ท่ามกลางกฎเกณฑ์ของมหาอำนาจกับการทําตามกฎบัตรสาประชาชาไม่เผชิญหน้าไม่ชอบความตึงเครียดเวลามีความตึงเครียดแล้วจะพยายามทําให้เกิดความสงบแล้วก็ระงับไป คือโลกนี้มีประเทศต่างๆด้วยกันรประมาณ200อประเทศส่วนใหญ่ของประเทศเหล่านี้ยอยู่ภายใต้ถึงที่เรียกกฎบัตรสาประชาชาติก็คือภายใต้องการสาประชาชาติทุกคนก็คิดว่าโลกก็จะมีหลักเกณฑ์ก็คือเอากฎบัตรนี้เป็นรัฐธรรมนูญของโลกแต่ปรากฏว่าโลกมันมีอีกอย่างหนึ่งขึ้นมาด้วยคือมหาอำนาจมหาอำนาจตรงนี้คือประเทศที่เมื่อมีอำนาจแล้วเนี่ยต้องการให้ประเทศอื่นๆนั้นเดินตามความคิดความเชื่อวิถีสไตล์ของตนนี่คือการใช้อำนาจของมหาอำนาจไม่ใช่เรื่องนิวเคลีย์ไม่ใช่เรื่องของการตักตวงทรัพยากรนีนามาทีหลัง ิ่งแรกคือต้องการจะแผ่อิทธิพลด้านวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของตัวเองเลงไปที่ประเทศซึ่มีอำนาจน,น้อยกว่าก่อน เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ยุคโรมันมาจนถึงสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้กาลังชักเขยื้อกันอยู่กับจีนว่าใครจะเีนออำนาจในฐานะมหาอำนาจของโลกใครสามารถที่จะแผลที่พลไปถึงประเทศที่เล็กกว่าได้มากกว่ากันจึงได้เป็นสงครามเรื่องการสื่อสารเนื่องจากว่ามันกลายเป็นวิธีการแผ่อำนาจในปัจจุบันมันไม่ใช่การส่งเรือรบไปยึดเมืองไม่ใช่นโยบายที่เรียกว่านโยบายเรือปืนก็คือไปตั้งกองทัพเรือเอาปืนจี้ไปที่เมืองหลวงประเด็นก็คือว่าในโลกปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็เลยมีการแข่งขันระหว่างวัฒนธรรมมหาอำนาจกับวัฒนธรรมของสา แต่ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าวรฒชธรรมพันประชาะชาติแพ้มีกลไกครบหมดทุกอย่างมีรัฐสภาโลกก็คือที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติมีรัฐบาลโลกที่เรียกว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแม้แต่สหรัฐอเมริกาซึ่งประกาศต,ตนเองว่าเป็นมหาอำนาจเดี่ยวของโลกตั้งแต่ที่โซเวียตสลายไปเหลือรัสเซียเนี่ยก็ยังอยู่ในสหประชาชาติแต่ไม่ใช่อำนาจผ่านตรงนั้นด้วยเช่นว่าทูตของสหรัฐประจำสหประชาชาตินั้นเป็นหนึ่งใน5ประเทศที่เรียกว่าสมาชิกถาวรมีสิทธิที่เรียกว่ายับยั้งมติหรือสิทธิในการวีโต ถ้าหนึ่งในห้าที่บอกว่าไม่เอาก็ตกสารักก็เป็นหนึ่งในประเทศนั้นประเทศไทยของเราเนี่ยคือหนึ่งในประเทศที่ไม่ใช่มหาอำนาจเ,เราไม่มีวัวุธนิวเคลียร เราไม่ใช่ประเทศที่ต้องการจะแผ่อิทธิพลไปยังประเทศเพื่อนบ้านหรืออย่างน้อยพฤติกรรมเราก็ไม่ได้แสดงอย่างนั้นเราเป็นประเทศขนาดกลางขนาดกลางด้านการเมืองขนาดกลางด้านเศรษฐกิจขณะเดียวกันเราก็มีประชาชนที่ดูเหมือนว่าจะมีแนวคิดตรงกับรัฐธรรมมาตลอดเรียกว่านันคอน f ฟรนเทชันแนลคือไม่เผชิญหนะ้าไม่ชอบความตึงเครียดเวลามีความตึงเครียดแล้วจะพยายามทําให้เกิดความสงบแล้วก็ระงับไปในขณะที่หลายประเทศใช้ประโยชน์จากความเครียดเช่นปากีสถานเนี่ยใช้ความขัดแย้งกับอินเดียในการสร้างหน่วยงานข่าวกรองที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่เรียกว่าไ SI บสไอมันใหญ่กว่าัา เชื่อไหมว่าเ a a ซึ่งเราคิดว่าใหญ่โตของสหรัฐอเมริกาต้องใช้บริการ ISI ไม่รู้กี่ครั้งโดยเฉพาะในภูมิภาคที่ J a ไม่กล้าลงเองเช่นอัฟกานิสถานพูดได้ง่ายว่าถ้าไม่มีอินเดียเป็นภัยคู่คาาปากีสถานก็สร้าง ISI ขนาดนี้ไม่ได้เพราะบางประเทศใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งประเทศไทยไม่ชอบเมื่อคำถามที่ว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนในโลกต้องตอบว่าประเทศไทยก็เลี้ยงตัวอยู่ท่ามกลางกฎเกณฑ์ของมหาอำนาจกับการทำตามกฎบัตรสาประชาชาติอันนี้อันดับแรก่ออันดับ2คือในทางเศรษฐกิจประเทศไทยประกาศตัวว่าเป็นทุนนิยมแต่ก็รู้ตัวดีว่าคำ คุณใหญ่กว่ากันถึงได้สามารถจะไปสร้างมูลค่าเพิ่มหรือทาซ้ําดีกหลายครั้งเพราะฉนั้นประเทศไทยในฐานะนี้ก็คือต้องรับมือนในทุนโลกอันสุดท้ายเนี่ยในแง่วัฒนธรรมเนี่ยผมมองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มี r e s ิเลียนคือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมสูงกว่าหลายประเทศหลายคนบอกว่าประเทศไทยเนี่ยวัฒนธรรมเรา,าอ่อนแอรหรือเปล่าทำไมเรารับของใครง่ายจาังใครตื่นเต้นปั๊บเรารับ,รบแต่คนที่พูดลืมไปข้อหนึ่งว่าคนไทยรับแล้วไม่ใช่รับเรามาหมดนะบางทีตื่นเต้นแป๊บเดียบวางละเพราะนั้นมันมีภาพลวงตาในประเทศไทยสําหรับบางศาสนาว่าเรืนคนไทยง่ายว่า คนไทยเป็นคนที่โดยแกนกลางแล้วไม่ชอบมีความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างตายตัวคนไทยชอบสภาวะที่เราสามารถจะม้วนตัวออกจากสถานการณ์ได้เป็นคนเก่งในการที่จะหาทางเลือดในขณะที่ชีวิตไม่มีทางเลือดตรงนี้มันกลายเป็นนิสัยของประเทศ้วยในความรู้สึกของผมนะมันทำให้ประเทศไทยเ,ยเลี้ยงตัวย่ได้ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้พูด,ดง่ายๆคือมหาอำนาจยุคนั้นนะคือยุคราเมืองขึ้นเนี่ยอังกฤษฝรั่งเศสดัตช์และยังมีสเปนหลายประเทศเอาประเทศไทยไม่อยู่เพราะประเทศไทยบอกว่ามานั่งคุยกันสิเจ้าอะไร ประเทศไทยจะไม่บอกว่าเธอต้องทําเหมือนที่ฉันต้องการก่อนแล้วเดี๋ยวจะคุยกันพูดง่ายว่าเือนหนังสือของสเฟนโคูวี่เรื่องนิสันเจ็ดอย่างที่ทำใไม่คนมีประสิทธิภาพจนได้ไม่ดังเมื่อหลายสิบปีก่อนหนึ่งในนั้นคือคนมักจะชอบอ้างว่า มาเหมือนฉันก่อนสิเดี๋ยวฉันตามใจเธอคือตามใจฉันก่อนแล้วฉันจะตามใจเธอทีหลังประเทศไทยทากลับข้างตลอดเพราะนั้นเราก็รอดมาได้แต่คำว่า,ารอดตรงนี้หลายคนก็บอกว่าพระประเทศไทยไม่ห่วงเรื่องเกียรติยศไม่ห่วงเรื่องศักดิ์ศรีไม่ห่วงเรื่องว่าจะถูกมองว่าเป็นลูกน้องหรือเป็นเจ้าไหนตัวนี้จะจริงหรือไม่ก็ให้เขาวิจารณ์แต่เราก็รักษาตัวเราดรวยมเพราะฉะนั้นสรุปแล้วไทยในโลกเนี่ยก็คือประเทศที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดที่สุดประเทศหนึ่งของโลกและหลายคนก็มองประเทศไทยว่าพระประเทศไทยเอาตัวรอดและเป็นเหมือนกับกระทะเทฟลอนเนี่ยคือไม่สามารถที่จะ จับติดอ่ะมันไม่ติดก้นอ่ะมันทําให้อะไรหลายอย่างที่ผ่านมาแล้วมันผ่านไปอะไรที่ว่าแน่ๆเนี่ยมาเจอภาวะไร้อุดอมการของเมืองไทยในแพร่หมดเพราะมันจับไม่อยู่คอมมิวนิสต์เคยบอกบอกว่าเมืองไทยคอมมิวนิสต์ไม่ได้หรอกคนไทยรักสบายเกินครั้งหนึ่งกรมมือนราธิพงศ์ประพันธ์ท่านได้รับเลือกเป็นประธานสมัชชาใหญ่สหประชาชาติท่านก็นั่งอยู่ตรงกลางเลขาเขานั่งอยู่ด้านขวาแล้วตอนนั้นเนี่เกิดการถกเถียงอย่างรุนแรง แล้วก็มีการเอ่ยบอกว่าเห็นไหมถ้าประธานยังยิ้มให้ผมเลยกมรมประชาธิปไก็บ,บอกว่าข้าพระเจ้ายิ้มเป็นประจำอยู่แล้วคือคือในบรรยากาศที่ทุกคนก็ำลังตึงเครียดจะเป็นจะตายคนไทยก็สามารถทําให้บรรยากาศมันไปอะไรเงนก่อนได้คืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเล็กน้อยแต่ความจริงมันเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะในแง่ของความสัมพันธ์ในโลกว่ามันไม่ต้องเคร่งอย่างนั้นอย่างเดียวมันมีทางที่จะไปทางอื่นได้ด้วยเหตุการณ์ที่ใหญ่กว่านั้น ก็มีหลายครั้งอย่างเช่นเรื่องของฝรั่งที่เข้ามาบังคับประเทศไทยเนี่ย uncivilized หรือว่าด้อยพัฒนาเพราะฉะนั้นให้ฝรั่งเข้ามาทําให้เถอะฝรั่งจะมาดูเรื่องการปกครองเรื่องการสารเรื่องการเศรษฐกิจพูดง่ายๆจะมายึดเป็นเหมืองขึ้นตั้งแต่ก่อนบาลริงและแต่บาลริงใน่ยเปุนสัสญ,ญญาแรกเลยที่เรียกว่า กะจะเอาท,ที่สภาพนอกอาณาเขตมาเลยคือแปลว่าประเทศไทยเหลือแต่เปลือกเขาวาเนื้อในไม่เสร็จเลยโดยอ้างว่าอันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ทันสมัยไม่พอเรื่องการแต่งกายเรื่องการกินเรื่องอะไรฟันดำะอะไรเงี้ยนะรัชกาลที่4เนี่ยก็เลยใช้วิธีสบายใหม่ก็คือว่าเอาอยูลิสมาเลยว่าอะไรที่ไม่ดีแล้วมาช่วยกันปรับด้วยกันคือพูด,ดง่ายว่าเปลี่ยนเทิร์นเดอะเทเบิลเปลี่ยนคนที่มานั่งตัดสินเราเนี่ยกลายาเป็นผู้ร่วมพัฒนาเลยแล้วสุดท้ายเราก็ไม่ได้เสียเอการาชใหญ่ แต่ก็เสียเสาะตรงนั้นเสาะตรงนี้เวลาไปเจอนักเจรจารที่มันนักเลงหน่อยแต่สุดท้ายยังรักษาประเด็นใหญ่ไว้ได้เพราะว่าประเทศสยามหรือไทยเนี่ยทำให้คนนึกอยู่ตลอดเวลาว่าตรงลงมาเอาอะไรที่มาเนี่ยจะเอาทรัพยากรกไม่ใช่เเลยก็ค้ากันก็ได้ทำไมต้องไปยึดเมืองขึ้นอ่ะถูกไหมจะมายึดเมืองไปทำไมหนือเมอจาเจ้าแค่ง,งาไม่เหรอเลยจเจ้าแค่พริกไทยไม่เหรอจะเจ้าแค่ยางไม่ใช่เเลยเหล่านี้มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าวิธีการอยู่ร่วมกัน เรื่องของภาษีที่ทรัมป์ตั้งขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนโดยอ้างว่าเพื่อลดการถูกเอาเปรียบจากโลกเราต้องพูดตั้งแต่ขั้นต้นเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมแต่คําถามต่อไปที่ตามมาติดๆคือว่าเราจะทำยังไงกับมันเพราะเขามีอำนาจมากกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรที่ไม่มีเหตุผลก็ได้ แล้วเราก็ยังต้องคอรบคุมอยู่เพราะว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันมหาศาลเราต้องแยกพูดเป็นเรื่องๆอันดับแรกก็คือว่าเราจะคุยยังไงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นคือภาษี36%ซึ่งมันมากกว่าหลายประเทศเราเป็นหนึ่งใน60กว่าประเทศที่โดนมากกว่านื้นรับหรือเขาโดน10%เทศที่ไม่โดนมีน้อยเต็มทีอันที่2คือเราต้องมีอีกด้านหนึ่งที่คิดว่าจะใช้ประโยชน์ยังไงจากสภาพการที่เกิดประเด็นแรกคือว่าเรื่องการเจรจาถ้าจะเข้าประเด็นเลยก็คือว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคน Personal, เป็นคนทําอะไรส่วนตัวเพราะฉะนั้นด้านนี้ก็ว่ากันไปจะผ่านจากกระทรวงการต่างประเทศโดยเอาเอกการรชทดเราที่ดีซีเป็นตัวแทนในการเจรจาผ่าน,นกลไกในดีซีเช่นสํานักงานผู้แทนการค้าสหรัฐทีอ USTR คุยกับกระทรวงพาณิชย์คุยกับกระทรวงการคลังเรื่องก็ว่ากันไปขอเจรจานัดคนคน,นั้นคนนี้จะใช้เวลาเป็นปีขณะเดียวกันเราก็ต้องมานั่งดูว่าด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวเราจะเข้าถึงทรัมป์ได้ไงการเข้าถึงทรัมป์เนี่ยหลายคนบอกว่ายากโอ ความจริงเชื่อไหมคนที่ไปขอเข้าพบทรัมป์ที่ดีซีเนี่ยโอกาสจะพบน้อยกว่าไปขอเจอทรัมป์ตอนเป็นดีก๊อฟด้วกันที่ฟลอริดาเพราะทรัมป์เขาขายเมมเบอร์ชิพของคันทรีคลับถ้าผมได้ดูแลผมก็จะส่งคนไปสมัครสมาชิกสักจำนวนหนึ่งไปซื้อของเขานี่ธุรกิจเขานี่อ,อันแรกวิธีการที่จะเข้าถึงเนี่ยเอาทั้งแบบที่เรียกว่าอินสติชชั่นอลคือเชิงสถาบันกับเพอร์ซันอลคือส่วนตัว เอาเป็นครไม่เสียเวลาทําไปเรามีคนเยอะอีกด้านหนึ่งคือด้านที่ใช้ประโยชน์ด้านที่ใช้ประโยชน์มากที่สุดคืออะไรเวลาเรามีภาษีอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่มาคิดเดี๋ยวนี้นะเอาประวัติศาสตร์มาเป็นครูนะภาษีจากต่างชาตินี่เป็นตัวทําให้เราทําลายการผูกขาดในประเทศไทยได้มาตลอดเลยเอาเรื่องเดียวกันแล้วกันข้าวโพดเมื่อก่อนนี่จะเอาข้าวเนี่ยหูยากไว้ทำอาหารสัตว์มันะแพง เพราะหันสัตว์แพงเราก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงปศุสัตว์ของเราในต้นทุนที่สูงชาวบ้านสู้บริษัทใหญ่ไม่ได้บริษัทใหญ่มีทางลดต้นทุนชาวบ้านไม่มีตอนนี้อเมริกากลำลังบังคับว่าเขาไม่ได้อยากได้เงินภาษีนะเขาอยากให้ซื้อของเขามากขึ้นถ้าเกิดเราบาอกข้าวโพดเนี่ยดีคือโอกาสเอาข้ามาเลยแต่เราซื้อเพิ่มแล้วเรามาเพิ่มมูลค่าได้เพราะขา้าวโพดที่ซื้อมามาแปลงเป็นอาหารสัตว์แล้วกลายเป็นเนื้อกลายเป็นปศุสัตว์กลายเป็นสินค้า ท้งขายเป็นเนื้อทางขายเป็น process ที่ได้ราคาสูงกว่าพูดได้ง่ายก็คือว่าอันดับแรกคือเอาสินค้าที่ต้องซื้อจากสหรัฐโดยสภาพบังคับเอามาเป็นสินค้าทุนเพื่อต่อเติมให้มีกําไรขึ้นแล้วก็ขายได้มีทั้งเยอะอันที่สองเนี่ยที่เราใช้ประโยชน์ได้ในเชิงนโยบายที่มันดูมันไม่เป็นธรรมเนี่ยก็คือว่าในเมื่อเราโดนนโยบายไม่เป็นธรรมมันก็มีความด่วนหรือความจําเป็นที่ประเทศที่โดนด้วยกันต้องหันหน้าเข้าหากันอาเซียนโดนทุกป,ประเทศที่โดนหนักที่สุดคือเวียดนามกัมพูชาและไทยสามประเทศสหรัฐเกือบจะให้ของขวัญเนี่ยสหรัฐกัมพ ถ้าเราเอาตรงนี้มาทําสินค้าด้วยกันว่าเอาละเจรจาทะนุ่นสำเร็จหรือไม่ไม่รู้แต่ทั้งนี้เรามหาทางลดต้นทุนด้วยกันแลกของคําว่าแลกของเนี่ยถ้าเป็นของชิ้นเลน็กๆเขาเรียกบาร์เตอร์แต่พอเป็นประเทศใหญ่ๆเขาเรียกแอคเคาท์เทรดคือบัญชีมาลบก,กันเลยซึ่งมันทําให้เราไม่เสียเงินตราต่างประเทศขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะเติมเต็มความต้องการในประเทศได้ต่อไปอันนี้อ้างสารัได้ก็ถ้าเกิดอยู่ดีทำเนี่ยบางทีประเทศต่างๆก็ไม่อยากทำเพราะอยากได้ตังค์แต่น,นี้มันจำเป็นละอันดับ3เนี่ย ที่ใช้ประโยชน์ได้ก็คือว่าเรามีสินค้าหลายอย่างที่เราก็จะต้องซื้อจากจีนโดยความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแต่พอมีปัญหาสหรัฐขึ้นมาเราก็มีข้ออ้างที่จะซื้อจากสหรัฐด้วยแน่นอนตอนนี้ว่ากันว่าหูเวเ่ยเหนือกว่าซิลิคอนแวลลีย์และโดยเฉพาะเรื่องเอไอเราก็จะซื้อ AI จากจีนแต่ขณะเดียวกันคำว่าได้วกว่าของสหรัฐคือได้วกว่าแค่ชั้นเนี่ยนเมื่อบัคับใไปซื้อเราก็ซื้ออันนี้มาด้วยแล้วใครได้ประโยชน์อะในจีนกับสหรัฐเนี่ยหาสินค้าให้อีกคนนึงยากมากเพราะมันเป็นสกุนโดยตรง แต่ประเทศไทยบริโภคได้ทั้งคู่ถูกไหมนี่คือประโยชน์มหาศาลเรายังไม่เข้าสู่ AI อะ่ะทำไมเราไม่เอาเ i เลือกระหว่าง a i จีน AI สหรัฐมาดูผลเล่าที่ดีที่สุดมาใช้อย่างตอนนี้หน้าระบบหน้าอ่านหน้าของจีนดีที่สุดแต่สหรัฐทำตาดีที่สุดถ้าเรามีทั้งคู่เราก็สามารถประกอบส่วนได้ได้สินค้าใหม่เลย เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการคบกับชารารโดยเฉพาะปัญหาภาษีใหม่เนี่ยเราจะต้องยกตัวเองขึ้นจากความเดือดร้อนเรื่องตัวเลขมาสู่เรื่องปากทองของคนจริงๆเอาผู้ันตรงๆ่ะสินค้าที่ถูกตีตลาดจกนกระทั่งผู้ประกอบการแทบตายราคามันตกมากถามจริงๆว่าเดือดร้อนทั้งประเทศจริงรือเปลผู้บริโภคได้ประโยชน์ถูกเ่ลแต่ผู้ประกอบการจะตายเอาเพราะนั้นรัฐบาลเนี่ยต้องหาดุลยภาพระหว่างผู้ประกอบการกับผู้บรโิโภคมันไม่ได้เดือดร้อนกันหมดนะมันขัดผลประโยชน์กันอยู่นะผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะมีกำไรแต่ถ้าหากว่าไม่มีกำไรถูกตีหมดผู้บริโภคก็ได้ซื้อของถ กระทั่งไปไม่รอดแล้วต้องเรียกตุนกลับเช่นเราบอกว่าไปซื้อที่โรงเกลือไปซื้อที่ชายแดนไฟฉายละสิบบาทปากกาด้ามละสบาทอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นจีนเนี่ยต้องการจะเปิดตลาดโดยไม่ต้องคิดต้นทุนซึ่งคนในประเทศมันจะมีกลุ่มประชาชนและผู้ประกอบการถ้าหากรัฐบาลตั้งเข็มไว้ว่าทั้งหมดนี้เพื่อให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์กอดสมนวนนะเพราะจำนวนมากกว่าและหาทางช่วยผู้ประกอบการปรีเดเร็กเปลี่ยนทิศทางของการประกอบการทีละรายทีละรายไปถ้าถามผมเนี่ยถ้าต้องเลือกนะไม่ได้เลือกให้คนดาวนะแต่ว่า ผมเลือกกู้บริโภคก่อนไม่ใช่เพราะคะแนนเสียงในการเลือกตั้งแต่เป็นเพราะว่าผู้ประกอบการนั้น มักจะมีความสามารถในการปรับตัวมากกว่าประชาชนประชาชนไม่ค่อยมีทางเลือกเขาก็ซื้อของตามตลาดที่อยู่ปากซอยแต่ผู้ประกอบการซอสมาจากไหนก็ได้ความสามารถกว้างกว่าเพราะนั้นกลุ่มนี้ก็บอกว่า,วาลำบากเลยดี่ยช่วยด้วยแต่รัฐบาลต้องตั้งกองขึ้นมาเลยระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงดีแม้แต่อวซึ่งทํางานวิจัยเอามากองรวมกันเลยว่าเมียน,นี้ให้เขาใครมาเอาก่อนไหมอย่างกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยอวที่เราเรียกเนี่ยนันกการเมืองบอกโอ้โหไม่ค่อยมีอะไรไม่อยากไปไม่ตื่นเต้นแต่เราไปดูสิอวมีงานวิจัยระดับสุดยอดอะมูลค่าไอเดียเนี่ยนะ น่าจะเป็นแสนล้านหรือเป็นล้านล้านถ้าดึงออกมาใช้ประกอบการหรือให้ผู้ประกอบการตอนนี้มีโอกาสได้เข้าถึงเพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางการประกอบการก็จะพาประเทศไทยไปอีกั้งนคือที่พูดยาวนิดเพราะอยากให้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ด้วยไอ้เจรจาก็เจรจาไปไอ้ใช้ประโยชน์จอมจรวดก็ใช้ไปพูดง่ายๆคือเราจะเอาได้สองทางปรับได้ก็ดีปรับไม่ได้ก็ไปทางนี้แล้วกว่าจะเจรจาเสร็จเป็นปีทางนี้ก็ปรับไปก่อนเราจะได้ไม่ตายคือทรัมป์เนี่ย มีเวลาทั้งหมดก็4ปีไม่เกิน8ปีที่จะเป็นปรัชนาธิบดีถ้ามองตั้งทงตัวนี้ก็คือว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นและอยู่ตลอดไปและโดยดูผลกระทบจากในสาสหรฐาแล้วเช่นราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นเพราะของมันน้อยลงมันอาจจะยิ่งเร็วกันนะเพราะว่าก่าเราจะรู้ว่าประชาชนจเจ้าทรัมป์หรทรัม ถ,ถึงต้องรอ4ปีแต่ระหว่าง4ปีมันมีแบ่งสองปีก็เลยมีการเลือกตั้งกลางเทอมประธานาธิบดีซึ่งไม่ได้เลือกตัวประธานาธิบดีแต่เลือกตัวสมาชิกสภาซึ่งจะมีผลต่อการบริหารงานประธานาธิบดีคือสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็สสสมาชิกสภาแารรัศฎรประมาณครึ่งสภาหรือ2อในสามของสภา พูดง่ายๆคือปลายปีอะไรปลายปี69เราก็รูแล้วว่าทรัมป์จะไปรอดไม่รอดถ้ามันจะเปลี่ยนยนโยบายายใน2ปีนั้นหรือก่อนนั้นเพื่อใจพวกนี้รับเลือกตามเพราะถ้าหากว่าวุฒิสภากลายเป็นของเดมโมแครตสมาชิกสภา้แทนเป็นของเดมโมแครตก็แปลว่าพวกนี้สามารถจะร่วมมือกันและทาให้ทรัมป์เป็นอาัมาพาตได้ส่งกฎหมายอะไมาก็ความส่งมาก็ความเพราะฉะนั้นทรัมป์จะมีอำนาจสูงสุดจริงๆเนี่ยตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงปลายปี69เ้ท่านั้นเองอันดับ2ก็คือว่าเราอย่าที่กลับมาที่เดิมว่า เราได้ประโยชน์บ้างหรือเปล่าอย่าลืมว่าเกมเศรษฐกิจเนี่ยความเสียเปรียบของคนหนึ่งมันมักจะเป็นประโยชน์ต่ออีกคนหนึ่งเสมอมันไม่ค่อยมีเสียหรือได้นะครับมันจะเป็นคนละด้านเหมือนเหมือนเราซื้อลอตเตอรี่อย่างเงี้ยลราก็เราก็ไม่มีใครซื้อเลขเลขที่เขาบอกไม่ดีอะ่ะสุดท้ายโอกาสที่จะของแผงจะถูกต้องที่มีมากกว่าเพราะมันเหลือมากกว่าเงินมันออกมา ผมเคยไปปัดแล้ตอเรียกบอกศ,ศูนย์ศูนย์โดนดา่าทั้งเมืองเลยแต่แล้วไม่คนเจ้าของแพงรวยหมดเลยเพราะมีใครซื้อศูนย์ศูนย์ผมเรียนหนังสือในอเมริกาเคยสอนเคยอยู่เรานึกว่าประเทศที่อยู่กับความเป็นมาหาอำนาจลำหนึ่งเนี่ยแปลว่าแหม,มันก็ต้องสูงไปด้วยไฮโซไปด้วยใหญ่ไปด้วย รองประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสหรัฐเนี่ยที่ชื่อเจดีแวนเซย์อายุแค่40นะแลอมเลือกเป็นผู้สมัครร่วมและเป็นรองประธานาธิบดีเจดีแวนเ่ยที่ดังมากเขาเขียนนังสือเล่มหนึ่งชื่อฮิวเบอรี่เอลเลจเล่าถึงคนจนผิวขาวนะไวท์ดรัคนจนที่อยู่กลางประเทศอย่างเท็กซัสลุยมินซิสซิปปีรุยแคนเซอร์สลุยมิสซูรีและเนวาดาพวกนี้คือพวกที่เลือกทรัมป์คือคนจนเหล่านี้เป็นคนจนที่ใช้ชีวิตเหมือนกับคนผิวสีที่อยู่ตามชายขอบผู้ที่อยู่โดยที่บางทีไม่รู้แล้วว ป่าเมืองเถื่อนเนี่ยวันนี้กลับกลายมาจาะคอหอยละกลับกลายมาใหญ่ละรวยละพวกนี้ก็เลยเริ่มรู้สึกถึงภัยคุกคามแล้วทรัมป์เนี่ยแทอาตรงเนี่ยทรัมป์พูดว่าอเมริกาเฟิร์สก็เลยมีคนมาลองอจริงๆไม่ใช่อเมริกาเฟิร์สไวท์เฟิร์สคือรักษาความเหนือกว่าคนผิวขาวเมื่อคนผิวขาวนี่คือกอดเลยแล้วคนผิวสีอื่นก็เป็นลูกน้องตามมาเดี๋ยวนี้ลูกน้องจะงเริ่มขึ้นมาลแล้วพวกนี้ไม่รู้จะไปยังไงแล้วไม่ทันละล้วเห็นทรัมป์เป็นเทพเจ้าเป็นนี่ค ก็ต่เมื่อว่าไข่มาเริ่มหายจากตลาดต้องเริ่มไปเอานมกระป๋องมาชงให้ลูกกินเหมือน,นที่เราเคยทําในประเทศด้อยพัฒนาจะทาให้เด็กโตมาแล้วสมองไม่พัฒนาท่าที่ควรจากเดิมซึ่งอเมริการเป็นประเทศเหลือเฟือตอนนี้ก็ต้องเริ่มซื้อเป็นระวังระวังมากขึ้นในขณะซึ่งแม้แต่ในประเทศไทยเราก็มีตัวเลือกด้านสินค้าบริการ,รมากขึ้นคือพูดง่ายว่าเรากำลังกลายเป็นคนที่รวยกว่าคนผิวขาวโดวยไม่รู้ตัวเพราะอเาริการถึงต้องมาเล่นเกมนี้แต่ในเมื่อเรามีของแลกแล้วก็เจราจาให้มันดีตามยุทธศาสตร์ให้ความสําคัญกับการปรับตัว อย่ารีบตื่นเต้นบางอย่างมันมีประโยชน์ภาษาอังกฤษมันมีประโยคน,นึ่งคือ blessing in disguise เขาเรียกว่าของดีที่ซ่อนเร้นคือมันมากเหมือนข่าวร้ายอะแต่มันอนั่งคิดอีกทีมันดี่ว่า